พี่ๆพยาบาลทุกคนก็น่ารักผมแต่พยาบาลส่วนตัวน่ารักที่สุด
โอ้ย
น่ารักครับเขาน่ารักใส่ใจเฟิร์นเป็นคนแบบมี detail ใส่ใจแล้วก็ ก็ทำแทนทุกอย่างเลยประสานโรงพยาบาลให้คุยกับพี่ๆหมอพี่อะไรเงี้ยน่ารักมากๆก็ดูแลแบบดีมากก็
คะแนนเต็มร้อยให้เท่าไหร่คะ
ให้200ครับ
โอ้
ก็ดีนะผมว่าแบบความสัมพันธ์ที่ เราไม่ได้ดูแลเขาฝ่ายเดียวมันมีช่วงที่แบบเขาดูแลเราเป็น push and pull มันเป็นอะไรที่ดีมากๆและเป็นกำลังใจที่ดีมากๆไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรก็แล้วแต่หรือเจ็บไข้ได้ป่วยหันไปเขาก็จะคอยแบบอยู่ support เป็นคนที่น่ารัก
ก็คืออยู่ข้างเราเสมอทุกครั้งที่หันไป
โอ้มีแฟนคนนี้ดีเนาะ
ฮะ
แฟนคนนี้เขาดีมากเลยเนาะ
อะไรนะ
แฟนคนนี้เขาดีมากเลยเนาะ
เออ
สถานะก็ปีใหม่แล้วสถานะขยับหรือยังใกล้วาเลนไทน์แล้วด้วย
เอาไอใส่เลย
เดี๋ยว ไม่ใช่ก็เรื่อยๆเราก็ยังตั้งใจทำหน้าที่ของเราเพราะว่ามี